สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สายปั่นทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ในส่วนของสูตรสแกนสล็อตนะครับ ก่อนอื่นเลยเราล็อกอินเข้าแล้วเลือกเกมนะครับ ที่เราชอบชื่นชอบอย่างเช่นอ่ะมาดูกันที่ Supreme Kaisen นะครับอ่ะ เมื่อกี้เปอร์เซ็นต์ของ Supreme Kaisen ที่ นะครับที่แสดงอยู่ก็คือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปลองเข้าไปเล่นดู นะครับ เป็นช่วงเวลาที่เกมกำลังจะแจกนะครับ มันจะอัปเดต ถ้าใครสังเกตดูนะครับ สูตรตัวเนี้ยจะอัปเดตทุกๆ สิบห้า วินาที นะ มาแล้ว มาแล้วนะครับ ผมกดไปได้สองครั้งนะครับ เข้าไปที่ สิบ free spin นะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่จบเกมนะครับว่าเราจะได้กันไปเท่าไหร่นะครับ มาที่ free spin แรกกันเลย โอ้ บวกไป สามสิบสอง บาท นะครับ ถัดไปเรื่อยๆ ถัดไปเรื่อยๆ ยังไปต่อได้อยู่ครับ บวกไปอีก นะครับ สองร้อยหกสิบห้า บาท ต่อเนื่องนะครับ นับถอยหลังไปที่ free spin ที่หก เอ่อ ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบการเล่นสล็อตเนี่ย เราควรจะตั้งเป้าหมายไว้นะครับ รายวันไม่ใช่ว่า คุณเล่นแล้ว อ่ะ คุณชนะถึงเป้าแล้วคุณไม่หยุดนะครับ อย่างเงี้ยครับ ยังไงก็ไม่ ไม่ ไม่ได้ทำกำไรแน่นอนครับ รายวัน ขอบอกก่อนเลย หรือบางท่านนะครับ มีทุนน้อย ทุนหลักร้อยแค่ สองสามร้อยนะครับ อย่างทุนสามร้อยพี่ดูเข้ามาในสูตรนะครับ ถ้าสูตรมันแจกแล้วเนี่ย ชนะไปทำกำไรสัก สามเท่าตัวอย่างได้สักห้าร้อยหรือเจ็ดร้อยบาทเนี่ยก็ควรจะหยุดแล้วนะครับ นะครับ ก็ยังเหลืออีกสอง free spin นะครับ ตามกันไปเรื่อยๆ ตามกันไปเรื่อยๆ นะครับ ดูว่าจบเกมเนี่ย จะทำกำไรไปเท่าไหร่นะครับ ได้ที่อีกหนึ่ง free spin นะครับ จบสุดท้ายท้ายสุด บวกไปอีกสองร้อยกว่าบาท รวมเป็น หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับสายปั่นทั้งหลาย ก็สูตร เอ ไอ Scan Slot สำหรับท่านใดสนใจก็คลิกหรือคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้